และแล้วเมื่อเขาได้กลับมารีดูวิดีโอนะครับ ก็โอ้โห ปรากฏว่าสิ่งที่ถ่ายมาเนี่ยมันคือคดีฆาตกรรมนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ YouTube เนี่ยน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าดูมากกว่าทีวีธรรมดานะครับ ก็คงจะเป็นที่วิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้รับการเซ็นเซอร์เยอะเหมือนกับทีวีเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ตัววิดีโอบางครั้งนะครับ มันก็ดูมีความสมจริง คือเอาจริงๆมันก็คือเรื่องจริงเลยแหละ ที่มันดันไปถ่ายติดสิ่งต่างๆ อะไรซึ่งตากล้องเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจถ่ายติดมานะครับ อย่างเช่น เรื่องราวแนวผีๆหรือว่าเรื่องราวแนวเลือดสาดนั่นเองนะครับ ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับเรื่องราวแนวๆนี้เลย ที่ก็มีคนได้ไปเจอมาตั้งแต่ Youtuber สายลองดี หรือว่า Youtuber สายจริงจังนะครับ อย่างเช่น เรื่องแรกเลยครับ ศพที่โดนพันไปด้วยโซ่ Motor City Magnet Fisher นะครับ ก็เป็นหนึ่งในช่อง YouTube แปลกๆ ที่เขามักจะมีกิจกรรมอันสร้างสรรค์อันหนึ่งก็คือ การไปตกปลานั่นเองฮะ หากแต่ว่ามันจะไม่ใช่การตกปลาแบบเอาตะขอเกี่ยวเบ็ดไปตกปลาธรรมดาอะไรแบบนี้นะ หากแต่เป็นการตกปลาโดยใช้แม่เหล็กครับ คือไอคนที่เขาทำช่องนี้เนี่ยเขาก็มักจะตระเวนไปตามหนองน้ำต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเอาแม่เหล็กแรงสูงนะครับ มาผูกติดกับลวด หลังจากนั้นก็หย่อนลงไปในน้ำแล้วก็แกว่งไปแกว่งมา เพื่อเป็นการให้แม่เหล็กเหล่านั้นเนี่ยมันไปสุ่มดูดของมีค่าจากแม่น้ำหรือว่าหนองคลองบึงอะไรขึ้นมานะครับ ที่บางทีพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอของอะไรตั้งแต่ธรรมดา อย่างเช่นเหรียญโลหะมีค่าจนไปถึงอะไรแปลกๆอย่างเช่นเครื่องมือช่างหรือบางทีจักรยานยนต์ทั้งคันมันก็ยังมีเลยนะครับ ซึ่งมันก็นับว่าเป็นงานอดิเรกอะไรที่ดูน่าสนุกแล้วก็สร้างสรรค์มากนะครับ คือเอาจริงๆ ถ้ามีเวลาว่างๆแอดก็อยากจะไปลองบ้างนะ เอาเป็นว่านั่นแหละครับ เจ้าของช่องดังกล่าวเนี่ยก็ได้ใช้วิธีนี้แหละครับ ในการเดินไปทำคอนเทนต์ต่างๆ ทั่วสหรัฐเลย จนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมในปี 2023 นะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับพวกเขาจะเดินไปทำคอนเทนต์ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งอย่างเมืองดีทรอยต์ของสหรัฐ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ คือผูกแม่เหล็กอะไรกับลวดแล้วก็หย่อนไปแกว่งแกว่งใต้น้ำหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปค้นพบกับของอะไรบางอย่างที่มันมีความหนักมาก แบบที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยได้เจอมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกพวกเขาก็คาดการณ์กันไปว่า มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นจักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรคันใหญ่ๆหรือเปล่า เพราะว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มีบ่อยเหมือนกันกับพวกที่ชอบขว้างสกูตเตอร์ไฟฟ้าไอ้ที่มันแบบให้เช่าอ่ะ ลงไปในแม่น้ำนะครับ นั่นแหละครับเขาก็เลยลองดึงขึ้นมา หากแต่ว่าไม่ใช่นะครับ คือพอพวกเขาได้เริ่มดึงขึ้นมาเนี่ยไอ้ส่วนที่มันได้ผุดออกมาจากน้ำเนี่ย มันกลับไม่ใช่ส่วนล้อหรือว่าส่วนแฮนด์จับอย่างที่เขาได้เจอกันนะครับ หากแต่เป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆใบหนึ่งครับที่ได้ถูกพันล้อมไปด้วยโซ่เนี่ยแบบเพียบเลยครับคือแค่พูดมาเนี่ยแอดก็ว่าเพื่อนๆจะต้องเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่ามันน่าจะมีอะไรอยู่ในกระเป๋านั้นหากแต่ว่าเพื่อความชัวร์ครับ Youtuber ท่านนั้นเนี่ยก็ได้พยายามดึงกระเป๋าที่มีโซ่เนี่ยขึ้นมาก่อนเผื่อว่า มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อสุภะนะครับหากแต่ว่านั่นแหละครับเมื่อพวกเขาได้ยิ่งดึงขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยไอ้กลิ่นที่อยู่ในกระเป๋านะครับมันก็เริ่มโชยออกมาแบบเป็นกลิ่นเหม็นเน่าราวโคลนสาบควายกันเลยทีเดียวนะครับ ที่เมื่อถึงเวลานั้นแหละมันก็ทำให้ในหัวสมองของพวกเขานะครับไม่สามารถคิดอะไรเป็นอื่นเป็นไกลไปได้แล้วครับนอกจากคิดเหมือนกับที่เพื่อนๆหลายคนกำลังคิดอยู่ในตอนนี้เนี่ยแหละ Youtuber ดังกล่าวนะครับก็เลยได้รีบนำเอามือถือของเขาเนี่ยออกมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนเผื่อว่าถ้าหากมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะสามารถนำรูปเหล่านี้ไปเป็นหลักฐานกับตำรวจได้นะครับแต่อันนี้ตามคำแนะนำของแอดนะถ้าหากวันหนึ่งเพื่อนๆได้ไปเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้มาเนี่ยก็อย่าไปแตะต้องกับสิ่งเหล่านั้นเลยนะครับให้ทิ้งมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละแล้วก็เรียกตำรวจมาดูโดยด่วนนะครับเพราะว่าไอการที่เราไปแตะต้องอะไรกับสิ่งของพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ 1. หลักฐานของคดีนะครับมันถูกปนเปื้อนได้และ 2. เผลอๆเราอาจจะถูกลากไปเกี่ยวข้องอะไรกับคดีจนถ้าโชคไม่ดีนะก็ซวยติดคุกแล้วก็เสียเวลาไปก็ได้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับ Youtuber ท่านนั้นเขาก็ได้ดึงห่อนั้นขึ้นมาแล้วก็มีการแกะห่อจากใต้น้ำออกมานะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับศพจริงๆฮะหากแต่ก็โชคดีครับที่มันไม่ใช่ศพของคนแต่ว่ามันเป็นศพของสุดอกนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยไม่ได้เป็นคดีอะไรกันไปเลยหากแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้แอดสงสัยครับว่าแล้วใครกันล่ะเป็นคนที่ได้จับน้องสุดอกมาถ่วงน้ำแบบนี้นะครับเพราะไอ้การที่สุดอกไปอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะแต่ว่านี่กระเป๋าที่มันได้รับการพันโซ่มาด้วยเนี่ยมันจะต้องมีใครทำร้ายน้องหมาอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เขาได้ดึงน้องหมาขึ้นมานะครับไอ้สิ่งต่างๆต่อมาที่เขาได้พบในหนองนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นพวก พวกปืนอะไรแบบนี้นะครับที่ก็ทำให้เราคิดว่าแล้วมันจะมีคดีการฆาตกรรมอะไรอีกหลายอย่างไหมที่มันยังไม่ได้ถูกแก้ไขได้แต่ว่าความลับเนี่ยมันได้ซ่อนอยู่ยังใต้น้ำนั่นแหละหรือว่าเรื่องที่ Youtuber เหล่านี้ได้ไปเจอมาเนี่ยมันเป็นแค่การจัดฉากของพวกเขาหรือเปล่าที่ถ้าหากเป็นจริงๆอันนี้ก็คือ dark มากเลยนะครับแต่เรื่องต่อมานี่บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้จัดฉากขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเสียงกรีดร้องโหยหวนจากสถานที่ร้างครับ หนึ่งในเทรนด์ YouTube ที่แอดเห็นว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาชอบทำกันมากนะครับก็คือเข้าไปในสถานที่ร้างๆหรือว่าเข้าไปในสถานที่อะไรที่มันมีประวัติหลอนๆนะอย่างเช่นพวกบ้านผีหลอนอะไรแบบเนี้ยเพื่อไปถ่ายติดวิญญาณมานะครับผม ที่แบบในช่วงปี 2017 เนี่ยวิดีโอแนวนี้มันก็รู้สึกว่าจะฮิตมากเลยและหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มี Youtuber ช่องหลักล้าน sub 2 ช่องนะครับได้มา collab กันเพื่อที่จะบุกเข้าไปยังสถานที่แนวดังกล่าวเนี่ยแหละครับ ที่ไอสถานที่ที่ว่านี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลบ้าเก่าๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ยังบริเวณชานเมืองของวอชิงตันดีซีนะครับโดยมันจะมีข่าวร่ำข่าวลือเกี่ยวกับโรงพยาบาลดังกล่าวด้วยว่าก่อนที่มันจะปิดตัวไปเนี่ยไอโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับก็มักจะนำเอาพวกคนป่วยของพวกเขานะ่ะมาทรมานให้ HP หมดกันจนบางทีมันกลายเป็นสถานที่ทรมานมากกว่าโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโรคจิตนะครับและนั่นแหละเมื่อข่าวต่างๆเหล่านี้ได้โบ๊ะขึ้นมาเนี่ยโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องปิดตัวลงไปหากแต่ว่าพอแอดไป search หาข่าวมาดูแล้วเนี่ยไอโรงพยาบาลแห่งนี้เขาปิดไปเพราะว่าเขาล้มละลายจนไม่ได้มีเงินมาดำเนินการต่อนั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ข่าวลือเนี่ยมันได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคนก็เลยล่ำลือกันมากเลยว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลผีสิงครับที่เมื่อตกดึกเนี่ยก็มักจะมีเสียงโหยหวนของคนที่ได้เสียชีวิตร้องออกมานะครับนั่นแหละแต่ Youtuber ของสองช่องดังกล่าวนี้นะครับพวกเขาก็เลยจะไปสืบมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเองว่าไอ้เรื่องหลอนๆที่เขาได้เล่ากล่าวมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งในวิดีโอเนี่ยนอกจากที่เขาจะเดินทางไปยังตัวโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับเขาก็จะมีการเดินทางไปยังบริเวณป่ารกชักรอบๆด้วยเพื่อเป็นการสำรวจว่ารอบๆบริเวณนั้นเนี่ยมันมีหลุมศพลึกลับหรือว่าฐานทัพปริศนาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับแฮชแท็กทำไปเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆครับ หากแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอในเวลาต่อมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหน้าไหนได้เคยคำนึงเอาไว้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือหลังจากที่พวกเขาได้บุกรุกเข้าไปในตัวสถานที่ดังกล่าวสักพักแล้วก็ไปถ่ายวิดีโออะไรมาแล้วเนี่ยพวกเขานะครับก็ได้พบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับที่เหมือนกับจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเปล่า Youtuber วัยรุ่นพวกนี้เนี่ย ก็เลยจำเป็นจะต้องรีบหนีออกมาเลยนะครับเพราะถ้าหากโดนจับกุมไปได้เนี่ยพวกเขาก็อาจจะเข้าไปอยู่ในคุกเลยก็ได้นะครับข้อหาการบุกรุกพื้นที่ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังหนีออกมานั่นเองแหละครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับที่กำลังเดินผ่านไปหากแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกเนื่องจากว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเสียงไซเรนของรถตำรวจนะครับได้ดังขึ้นมานอกจากนั้นก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจอะไรเนี่ยได้บินมาอยู่เหนือหัวเขาอีกครับทำให้วัยรุ่นต่างๆเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเนี่ยหรือว่าตำรวจกำลังจะมาตามจับตัวเขาหรือเปล่าโอ้โหนี่เอาเฮลิคอปเตอร์มาไล่ตามจับกันเป็นการใหญ่เลยพวกเขานะครับก็เลยต้องรีบสับขาหนีให้มันเร็วขึ้นอีกซึ่งก็เป็นในเวลาประมาณนี้แหละครับที่กล้องของเขาเนี่ยก็ได้ไปถ่ายติดกับเสียงกรีดร้องโหยหวนอะไรขึ้นมาซึ่งมันดังไกลมาจากทิศทางของโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยนะครับ หากแต่ว่าไอเสียงกรีดร้องที่ว่านั้นนะครับมันมีความรู้สึกที่แบบเรียลมากอะคือไม่ใช่เสียงผีอย่างแน่นอนแต่มันเป็นเสียงที่เหมือนกับหญิงสาวบางคนนะครับกำลังขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นซึ่งเมื่อตอนที่กลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นเขาได้เอาคลิปเหล่านี้มาลงเนี่ยมันก็มีคนคิดไปสองแง่สองมุมเลยนะครับก็คือ 1 มันอาจจะเกิดคดีการฆาตกรรมขึ้นหรือเปล่าหรือว่า 2 เสียงนี้เนี่ยมันก็เป็นเสียงที่ Youtuber เกรียนๆพวกนี้แหละได้จัดฉากขึ้นมาเพราะ อย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าไอ้ช่องแนวบุกล่าท้าผีเนี่ยส่วนใหญ่เกินกว่าครึ่งนะครับมันก็จะเป็นช่องที่แบบเฟกแล้วก็จัดฉากขึ้นมาเพื่อเรียกคอนเทนต์ทั้งนั้นนะครับหากแต่ว่าเมื่อเวลามันได้ผ่านไปเพียงแค่9วันเท่านั้นเองนะครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้กระจ่างออกมาเลยครับว่าสิ่งที่วัยรุ่นพวกนั้นเขาได้ไปเก็บมาในวิดีโอเนี่ยมันคือช่วงหนึ่งของการฆาตกรรมที่ได้เกิดขึ้นจริงๆครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการแจ้งหายตัวไปของคุณครูสาวผู้หนึ่งที่ชื่อว่าลอร่านะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ท้องอยู่ประมาณ4เดือนด้วย ที่ตอนนั้นเนี่ยแฟนของเธอนะครับก็ได้มีการมาออกสื่อเลยประมาณว่าช่วยหาแฟนผมหน่อยนะแฟนผมหายไปคือออกสื่อแบบน่าสงสารมากนะครับหากแต่ว่าเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับว่าไอตอนที่ Youtuber แก๊งดังกล่าวเขาได้ชุลมุนหนีตำรวจออกมาเนี่ยแอดก็ได้เล่าว่าเขานะครับก็ได้ไปเจอกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ได้เดินทางไปยังสถานที่ร้างแห่งนั้นนะครับและนั่นแหละครับก็คือช่วงเวลาก่อนที่ผู้บ่าวแฟนหนุ่มเนี่ยจะนำเอาแฟนสาวนะครับไปกดปุ่มชัตดาวน์กันครับที่ในเวลาต่อมาด้วยหลักฐานที่มันคามือคาตาแบบนี้นะครับไอ้แฟนหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยโดนจับเข้าสั่งเตไปเลยและในเวลาต่อมาก็เหมือนกับแฟนหนุ่มคนนั้นนะครับจะได้ไปทำการกดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองในคุกด้วยนะฮะแต่ทว่าคดีนี้เนี่ยก็ยังไม่น่าทึ่งเท่ากับอีกหนึ่งคดีต่อมาหรอกนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มี Youtuber เนี่ยคดีนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นความลับราวๆ3ทศวรรษเลยนะครับนั่นก็คือย้อนกลับไปในยุค 90 ตอนปลายๆครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะได้มีการหายไปของคุณแม่สาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Samantha Hopper หรือว่าคุณแม่สมันธานะครับกับลูกวัย 8 เดือนที่กำลังอยู่ในท้องเธอเลยซึ่งวันก่อนที่เธอจะได้หายตัวไปนะครับ แม่นางผู้นี้เนี่ยก็ได้มีการบอกกับคนรู้จักเธอครับว่าในเย็นวันนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตวงโปรดของฉันหน่อยแล้วเธอก็ได้นำเอาลูกอีกคนซึ่งอายุปีกว่าแล้วเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านของแม่เธอก่อนนะครับก่อนที่แม่นางสมันธาผู้นี้เนี่ยจะเดินทางไปยังงานคอนเสิร์ตครับแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยซึ่งเมื่อหลังจากที่เหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นเนี่ยตอนแรกคนที่บ้านเธอนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้มั้งที่แม่นางสแมนธาเนี่ยก็เดินทางไปทำงานกะดึกยังร้านอาหารแห่งหนึ่งหรือเปล่าไงเพราะว่าแม่นางคนนี้นะครับก็เหมือนจะมีอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟกะกลางคืนอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากครับแต่ในเวลาต่อมาเมื่อทางร้านอาหารได้มาบอกว่าแม่นางสแมนธาผู้นี้เนี่ย ไม่ได้มายังร้านอาหารในวันที่เกิดเหตุนะนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ครอบครัวเนี่ยใจไม่ดีเลยครับครอบครัวก็เลยคิดไปว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่แม่นางผู้นี้เนี่ยหลังจากไปคอนเสิร์ตปุ๊บเธอก็ตรงดิ่งไปค้างยังบ้านแฟนหนุ่มเธอนะครับ เพราะว่าเรื่องที่แม่นางสแมนธาจะไปค้างยังบ้านแฟนหนุ่มตอนที่เธอแบบกลับดึกๆแล้วเหนื่อยๆอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับแต่ก็เช่นเคยครับพอก็ถามแฟนหนุ่มว่าสแมนธาอยู่บ้านเธอหรือเปล่าแฟนหนุ่มก็บอกว่าไม่มีเลยนะเธอไม่ได้แวะอะไรมาหาเขาเลยซึ่งนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นข่าวใหญ่เลยเพราะถ้าหากเธอไม่ได้อยู่ทั้งที่บ้านแฟนหรือว่าที่ทำงานเนี่ยแม่นางสแมนธาจะหายไปไหนได้ล่ะเพราะเราต้องอย่าลืมนะครับว่าแม่นางสแมนธาผู้นั้นเนี่ยเธอก็กำลังท้องอยู่เป็นลูกอายุ8เดือนด้วยนะซึ่งไอ้คนท้อง8เดือนเนี่ยมันน่าจะท้องใหญ่ขนาดว่าแวะไปไหนไกลๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับนั่นแหละเขาก็เลยได้ไปแจ้งโปลิสเลย ที่สิ่งแรกซึ่งเข้ามาในหัวของโปลิสนะครับก็คืออันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคดีลักพาตัวหรือว่าการฆาตกรรมอะไรได้อย่างแน่นอนเลยซึ่งเมื่อเริ่มสืบดูว่าแม่นางสแมนธาแกมีอริชาติศัตรูอะไรหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าไม่มีฮะคือพอไปถามใครเนี่ยเขาก็บอกว่าแม่นางสแมนธานะครับเธอเป็นคนดีมากเป็นที่รักของทุกคนในย่านเลยคือเขาไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวที่เธอเนี่ยจะไปมีปากเสียงกับใครนะครับซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตำรวจนะครับถึงกับมืดแปดด้านเลยแล้วไปไปมามาคดีของแม่นางสแมนธาผู้นี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นคดีคนหายสาบสูญที่แก้ไขไม่ได้มาราวๆ2ทศวรรษกว่าๆนะครับ จนกระทั่งเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งในปี 2021 ครับที่ก็เหมือนกับว่าจะมี Youtuber ท่านหนึ่งน่ะเขาได้สนใจกับเรื่องราวการหายตัวไปของแม่นางสแมนธานะครับที่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็น Youtuber ในช่องที่มีชื่อว่า Adventure with Purpose หรือว่าการประจนภัยแบบมีจุดมุ่งหมายอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งช่องนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องซึ่งเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มนักประจนภัยในหลายๆแขนงนะครับที่ก็ชอบทั้งการดำน้ำการปีนเขาอะไรเอามาสร้างเป็นคอนเทนต์เรื่อยๆโดยในแต่ละการประจนภัยของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นการทำ quest ในการแก้ปริศนาไปด้วยนะครับอย่างเช่นเขามักจะไปหาคดีอะไรที่แก้ไขไม่ได้นั่นแหละแล้วก็พยายามไปช่วยแก้ไขคดีนะครับซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่ไปและคดีของแม่นางสแมนธาผู้นี้เนี่ยแหละครับก็เป็นหนึ่งในคดีที่ Youtuber ผู้นี้เนี่ยได้ไปขออนุญาตกับทางครอบครัวในการสืบคดีนะครับ ที่เมื่อครอบครัวได้ยินแบบนี้ก็ตกลงสิครับรอมา20กว่าปีถ้ามีใครจะมาไขคดีให้แบบนี้ก็เอาสิฮะนั่นแหละครับทาง Youtuber กลุ่มนั้นเนี่ยก็เลยได้ลองสืบหาตัวของแม่นางสแมนธาเลยโดยการ ไล่ไปจากเส้นทางรถที่เธอจะเดินทางไปในวันเกิดเหตุนะครับซึ่งระหว่างทางนั้นเนี่ยก็เหมือนกับทางรถเนี่ยมันจะต้องไปข้ามสะพานแม่น้ำใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับทางทีมก็เลยได้ตั้งข้อสงสัยว่าหรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้วันที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างไม่ดีมาประสบกับแม่นางสแมนธาจนทำให้เธอเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุไปแล้วรถก็ตกลงไปในน้ำนะครับซึ่งเมื่อตั้งข้อสมมุติฐานได้เสร็จเนี่ยทางทีมสำรวจนะครับ ก็เลยได้เริ่มลงไปดูยังแม่น้ำเลยโดยมีการเอาพวกเครื่องสแกนอะไรอย่างดีเนี่ยนะครับมาใช้เลยนะซึ่งอันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าทีมงาน Youtuber ช่องนี้เนี่ยเขาจะทำให้ฟรีด้วยนะครับหากแต่ว่าแม้ว่าจะสแกนไปเท่าใดก็ตามเนี่ยไอตัวของเครื่องสแกนนะครับมันก็ส่องมาให้เห็นแค่พื้นที่น้ำอันว่างเปล่านะครับหรือไม่ก็มีแค่แบบพวกปูปลาหอยอะไรเนี่ยว่ายอยู่ในนั้นแค่นั้นเองจนกระทั่ง เหมือนกับทีมสำรวจอีกทีมนึงเนี่ยเขาจะได้หมุนสายมาบอกนะครับว่าเนี่ยเขาได้เจออะไรแปลกๆแล้ว ขอให้พวกท่านเนี่ยได้รีบมุ่งหน้ามาดูยังหนองน้ำส่วนนี้หน่อยแล้วนั่นแหละครับตะก้องตะเกิ้งอะไรก็พากันไปยังส่วนดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไปใช้แม่เหล็กแรงสูงนะฮะหย่อนลงไปในแม่น้ำเพื่อหาโลหะเหมือนกับเรื่องแรกที่แอดได้เล่าเลยว่าเขาจะมีการแบบผูกแม่เหล็กอะไรไว้กับเส้นลวดนะแล้วก็ไปแกว่งแกว่งแกว่งอย่างใต้น้ำซึ่งก็ปัง แม่เหล็กเนี่ยมันก็ไปดูดติดเข้ากับเหล็กอะไรแปลกๆเข้าจริงๆครับหากแต่ว่ามันจะเป็นเหล็กที่หนักมากคือหนักขนาดทีมงานเนี่ยไม่สามารถยกขึ้นมาได้ด้วย2มือเปล่านะครับนั่นแหละพวกเขาก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการโดยการดำน้ำลงไปเพื่อจะดูว่าไอ้สิ่งที่มันติดกับแม่เหล็กดังกล่าวเนี่ยมันคืออะไรนะครับและเมื่อดำลงไปเท่านั้นแล้วก็โอ้โห เจอเลยครับคือมันจะเป็นรถที่แบบนอนหงายอยู่ใต้น้ำน่ะและเมื่อได้ส่องเข้าไปดูในตัวรถนะครับมันก็มีซากของคนนะครับอยู่ในนั้นเลยซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบชันสูตรมาเนี่ยก็พบว่าซากดังกล่าวนะครับมันเป็นซากของแม่นางสแมนธาแล้วก็ลูกของเธอที่ได้หายไปกว่า23กว่าปีนะครับ คือมันกลายเป็นคดีที่ได้โดนมาไขโดย Youtuber ไปซะงั้นนะครับว่าแต่ Youtuber ช่องไทยๆของเราเนี่ยมันเคยมีเรื่องอะไรแบบนี้ปรากฏบ้างไหมนะครับถ้าหากเพื่อนๆรู้ว่ามีช่องไหนเนี่ย ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะแวะไปดูส่วนสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อ บ๊ายบาย